MinORu Hoodie MinORu Legging MinORu Mini 14 และ MinORu แพ็ค 19 พฤษภาคม 2564 วางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลก
เพิ่มเงินอีกหน่อยนึงไม่กี่พันหรอก
ฟรีเหรอ
จบไป
ฟรีเหรอ
ตัวเดียว
ไม่ฟรีไม่ฟรีมีตัวหนึ่ง
ไม่ฟรี
สองตัวสองตัว
สองตัว
สองตัวเหรอ
Microphone activated.
เล่นลูกของจริงว่ะ
มาดิลงก็ช้าจะเอาหรือเปล่า
อย่าให้มันไปส้มนะ ได้ป่าวะ
ไปส้มก่อนกูไปส้มก่อน
พี่บีบส้มให้บีบส้มให้
เฮ้ยมันไปหมูกรอบ
กรอบก็ไปเหมือนกันผมอะ
สองตัว หมูกรอบสองตัวไอ้ปื้ม
ครับพี่
เฮ้ยมีหน้าพี่ตัวนึงเสียงล่มเมื่อกี้
ใช่เหรอมีสามเหรอพี่
ได้ยินน่ะ
ใช่เหรอเราไม่เห็นร่มมันได้วะทางนั้น
โดดละ
เนี่ย เอาเป็นว่าพี่ไม่ชัวร์นะแต่พี่ได้ยินล่มพอดีเลยเว้ยเมื่อกี้
โอเคโอเคพี่
เฮียตอนแรกจะไปปิดไก่ปื้มซะหน่อย
ไหวอยู่พี่ เดี๋ยวข้างผมอีกตัวหนึ่ง ดีไม่ปาขวานเข้าหัวกูตายเลยนะ
ชัวร์ปื้มไอ้ภู 100% ตึกส้มข้างๆตึกส้มข้างๆใช่
ตรงไหนพี่ตึกส้มข้างๆ
โอ้เดินเพลินเลยอะ
ไปรวบตัวนั้นก่อนก็ได้นะ
เออมันลงชั้นสี่
เราไม่เห็นมันได้ไงวะไอ้เหี้ย
เห็นเหรอจ๊อบเห็นตัวมาแล้วเหรอ
เกือบละ
ผมเห็นแค่ประตูเปิดอะพี่
โอเค แต่เสียงมันเงียบไปแล้วนะ
ปื้มไหวปะพี่กับปื้มไหวปะ
ไหวอยู่พี่ไหวอยู่ มันอยู่กำแพงนอกอะพี่
จริงๆไปเติมไอ้ปื้มคนหนึ่งก็ได้นะ
แทงใจเย็น
อาจจะวิ่งไปข้ามใจเย็นอะพี่ไม่ได้เห็นก่อนเลยนะผมจะไม่เอามันอะ ไปเห็นตอนนั้นก่อนอะ
อันนี้
อยู่ชั้นกูอยู่ชั้นกูชั้น3เสียงชั้น3
ได้ครับพี่ เฮ้ยเห็นละเห็นละชั้นสามฝั่งขวาเลย
พี่อยู่ใต้ตีนมันเหรอพี่บอย
ห้องน้ำ
ไม่พี่
หรือ
เอ้ย
อยู่ตึกข้างๆมันเนี่ย
ว่าไม่ใช่
เอ้ยใจเย็นใจเย็นสองมีตัวหนึ่งครบตี้เลยตี้เนี่ย
โอ้ยโคตรเจ็บเลย
ใจเย็นสองมีตัวหนึ่งนะว่าอยู่ตรงกำแพงร้านค้าร้านค้าตรงที่กู mark เหลืองอะ
เออ
ระวังระวังมันโผล่ยิงตอนวิ่งไปชาร์จเพื่อนมาหลังตึกอะ
โอเคเข้าใจละ
มันมีครบสี่เลยเนี่ยว่ะแต่แค่มันลงช้าเว้ย
หยุดแล้ววะ
พวกคุณรวบสักที่ก่อนนะวะสองคนคุณ รวบตึกจะล่มก่อนก็ได้นะอ้อมมาทางตึกพี่บอลแล้วไปรวบ
ตู้ตึกส้มก็โดนใจเย็นเนี่ยต้องไปทางพี่บอยอย่างเดียว
ใช่ต้องอ้อมมาทางพี่บอลแล้วก็ไปรวบด้วยกันอะ
ชั้นสองชั้นสองฝั่งห้องขวา อุ้ยโคตรซากเลย
เดินไปเติมพี่บอยก่อนไปพี่ วิ่งออกทางนั้นระวังโดนนะ
ได้นะมีกลับ
น้ำหมูกรอบมันอยู่ไหนตัวหนึ่งอะ
อีกตัวหนึ่งน่าข้ามไม่ใจเย็นนะ
พี่อยู่บนหัวมัน
ยาแหละ
ยิงมาละไปเอ็นสองยิงผมมา
เจนสอง แสดงว่าอ๋อเหลือสามใช่ปะ
ใช่เหลือสามไอ้เพิ่มตัดไปหนึ่งไง
พี่ว่าพี่ต้องเล่นไอ้นี่ให้ก่อนวะ
คือพี่อยู่บนหัวมันข้ามไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่บอย มันอยู่ใต้ตีนพี่เหรอ
ใช่
โอเค
มันรู้แล้วนะว่าพี่อยู่อะ
ครับ มันอยู่ชั้นหนึ่งกับผมเลย
โอเคชัวร์ละ
ชั้นหนึ่งกับภูเลย
จอพี่ไปเดทไม่ได้อะ
มันจะล่อให้เพื่อนมันยิงภูแน่เลยอย่างเงี้ย
เพื่อนมันยิงแม่กูล็อกอยู่
ชั้นหนึ่งตรงไหนภู
เนี่ยชั้นหนึ่งกับภูเลยครับ
เนี่ยมีพี่บอยอยู่
มันห้องขวาเลยครับพี่
พี่ลงไม่ได้เว้ยปื้มพี่โดนใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันเคาะ
โอเคพี่
สองเคาะ
ไอ้จ๊อบเล่นได้เปล่าวะ
กูพี่ดู ผมเล่นได้พี่ผมดูกูพี่ดูข้างหลังให้ได้อะ
ไอ้ตัวที่ยิง SLR นี่คืออยู่ในตึกเหรอ
ได้
ใช่
ใช่ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นสองเลย
อยู่ใจเย็นอยู่ใจเย็น
สอง อันตึกเนี้ยพี่
เอาว่าภู
ใช่ผมเจ็บว่ะ
น็อก
ไว้ โอ้ยหลัดแท้ไอ้เหี้ย
น่าจะเย็นตัวหนึ่งอ่ะ
ตรง
ต้องหาตัวสี่ให้เจอก่อนอะมันอยู่ไหนแน่ๆอะใจเย็นสองเรารวบมันก่อนได้นะเว้ย
เฮ้ยเจอแล้วตึกหน้าพี่
มันจะ
นี่
เฮ้ย
ครบแล้ว
เฮ้ยครบละ
โอเค
ไปอ้อมไปร่วมใจเย็นสองก็ได้มันข้ามกลับเอ้ยมันอยู่ด่านฟ้าเลยใจเย็นสองสองแม็ก
น็อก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 เหลือใจเย็นสองเหลือใจเย็นสอง
ดาดฟ้าเหรอ ดาดฟ้าเหรอดาดฟ้าเหรอ
ไม่อาจจะด่านฟ้าบ้านเนี่ยบ้านมังหนึ่งอะด่านฟ้าบ้านมังหนึ่งล่าสุด
กูยัดแม่โอ้โหหลังเสื้อกูอีกไอ้เหี้ยโอ้โห แม่อะไรมึงเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วข้างบนนั่นนะ
สวยเพิ่ม
เออ
มีคนมาจาก power grid พี่
ผมเห็นแล้วพี่เมื่อกี้ ไม่หรอวะ
เกือบตายดีมันยิงกูไม่โดน
อ่า
โอ้แล้วมันมาตัดรถหมดเลย
โคตรแสบ
ข้างในเมืองมีรถปะเพิ่ม
ไม่เห็นเลยวะพี่เดี๋ยวไปดูใจเย็นฮะ
เติร์ดไม่มีมันตัดรถเราไปหมดแล้วนะ เนี่ยไล่ตัดทีละคันเลย
อ่านไป พวกอย่างนี้ไม่เจริญหรอกแต่ถ้าเอาทำเราถึงจะเจริญพี่จ๊อบ
แต่เราทำแล้วเขาตายวงหมดเลยนะ
ใช่ใช่เจริญอย่างนั้นเราเจริญแต่เขาทำเราเขาไม่เจริญเราพี่ แต่เรามีรถอยู่พี่มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกพี่ชาย
ไปเดี๋ยว
ไอ้ศพนู้นมีคนเก็บยังอะใจเย็นสองอะ
ยังครับ
ตรงไหนวะปื้มชั้นสองปะ
ชั้นสองว่าเนี่ยด่านฟ้ามั้งหนึ่งอะพี่บอยบ้านอะบ้านหลังไอ้บ้านชั้นเดียวอะ
อ๋อมันอยู่บ้านชั้นเดียวเหรอ
อยากจะอยู่ด่านฟ้า มันปีนขึ้นไปมั้ง
เข้าใจละ หลังตึกใจเย็นสองถูกไหม
ครับพี่บ้านที่มาร์กเลยพี่
เขามาตัดแล้วเขาก็ไปว่ะ
ผมมีรถอย่าไปหยองเลยพี่ชาย
ตามหายา
มีสี่ดูดีขึ้นเยอะตอนแรกมีสามเดินเกมยากที่ไหน อยากให้เธอรู้
เชี่ยเล่นอะไรดีวะแบริว SLR วะ เอ้ย M4 อะแบริวดีวะ
สี่ไปพี่
โอเค ภูพูดไปอย่างนั้นพี่ก็จัดไป
เป็น
เออเร็วแม่งไม่ไหววะ
ตบ มี first aid เหลือป่ะพี่บอย
พี่มี first aid 4แบ่งให้ได้จ๊อบ
แต่พี่
จับแจ๊บวันนี้ไม่เอาเลยนะหมูจับ
ขอบคุณครับ
แจ๊บ
Microphone muted.
ผมสนับสนุนสกิลขอบคุณมากครับ
ไม่เล่นเลยดี
โอ้ยิงเขาไม่หายเลยสองตอมดู
ขอบคุณมากนะครับ ขาย3 เดือนนะคุณผู้ชมเผื่อใครแบบยังไม่มีตังค์ตอนนี้ก็
เครียดวะ เชียร์
เป็นเหมือนกันเล่นไป
เชียร์พี่สุดใจนะ
เก็บตังค์ไว้ได้ครับ 3 เดือนคือมัน
ใช่เหรอไม่จริงอะ
พี่ไม่ฆ่าจูริโอหน่อยเหรอวันเนี้ยพี่
มีเวลา
ไม่เจออะดิ
ไม่เจอเหรอ
บอกว่ากูมีโอกาสได้ไปเจอด้วย
ถ้าเจอ
หูก็หัวแตกหัวแตกไอ้บอกว่าหัวแตก
แต่
วันนั้นเจออยู่ หายจ้อยไปเลยหายจ้อยอ่ะ
จ่อย
Microphone
เฮ้ยหายจ้อยอ่ะ
เรามีรถปะเนี่ย
activated.
ไปถึง
มีใช่ปะ
มีพี่ไปถึงเขาหายจ่อยเหรอพี่
เออเขาหายจ้อยเลย
พี่ยิงเขาเหรอ
เออตาหนึ่งตอนนี้
เชื่อนะ
บ้าน
คุณหกเหลือใครเอาวะ
เอาไม่มีคุณใช้เลยเนี่ย
ตาที่มิดแคมป์อ่ะมิด
คอมเพนเหลือ
ฮะ
แคมป์อ่ะ
คอมเพนเหลือด้วยนะครับ
ไอ้ภู แล้วเมื่อกี้มึงไม่ได้เก็บคูณ8มาเหรอ
มันแปดจากไหนอะพี่
อ้าวมึงไม่ได้ไปดูกูเห็นมึงเข้าบ้านหลังนี้กูนึกมึงไปเก็บศพมัน
เอามีด้วยเหรอ
ไม่ได้เก็บพี่ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บเลย
เออมัน มีคูณ8อยู่ในนั้นกูเก็บมาละ
อ๋อ
ไปดีกว่าป่ะพี่ ถึงเวลาออกล่าแล้ว
แก็บปะเนี่ยรถมึงอะ
เออ
โอ้โหโทษเลยพี่
ไม่เป็นไรกูก็ตามไอ้จ๊อบมาเหมือนกันไอ้สัส
โอ้โห เดินมากันสองคนผมตกใจเลยพวกทำอะไรกันวะ
ไอ้เหี้ยกูจะรู้มึงบอกว่ารูนี้
โอ้โห จ็อบนี่นะ
ไปด้วยไปด้วย
เอาคุณมี buggy ไหมเหรอเอา buggy เอา
โอ้โหคุณไม่ดูสภาพรถเลย
กี้แตกอะเลย
ขอคุณโอก่อนคุณบูผมไม่มีคูณ
ของ คอมเพนเออ
ได้แล้วอ่ะ เราต้องหารถเพิ่มหน่อยวะคันเดียวไม่น่า work
ครอบครัวไง
ไอ้เหี้ยนั่นมันดักเราปะวะไอ้ปื้ม
มีสิทธิ์ดิ
ไม่น่า
บอก
ขับเส้นนี้ระวังนะเว้ย
ดักหรอกพี่เชื่อผมดิ
พี่ขั้วมีสิทธิ์ด้วยพี่
เส้นกูบอกเลยเส้น
ถ้ามันดักมันก็โดนเรามาสี่ตัวในรถ
เย็นลูแม่งระเบิดลูกเดียวหมด
มันจะได้รู้จักแก๊ง MinORu เฮ้ยนี่ไงรถเพิ่ม
ไอ้เหี้ยแผ่นนี้แม่ง
ไปจ๊อบผมมอบหน้าที่ให้พี่รถเปิดประทุนนะพี่ชายเอาไม่เปิดนี่หว่า บูม
พอมันอัปเดตเคมายมามันนี่เนอะมันแบบจะมานั่งรออย่างเดียวไม่ได้แล้วอะต้องแบบบางทีต้องเคมายรอไว้ก่อน
ใช่พี่
ใช่พี่ ใช่
ภู เป่าสีชมพูน่ารักเกิน เป่าผมเท่สุดแล้วสีแดงมีลูกไก่เหรอวะเป่าลูกพระราชา เราไปไหนเนี่ยหนุ่ม
เจอไปไหนอะ อินเกมเอ็ดดี้
มีเกม MinORu เลยครับ
โอ้โห
ๆบ้านนี้ได้หัวกลางวงสวยๆเลยเนี่ย
กลางวงไป มึงเล่นเอาแรงเปล่าวันเนี้ย
เอาแรงนี่พี่เครียดแล้วเนี่ยได้แรง
โอเค ก็เล่นแต่กลางเดียวแล้วทั้งนั้นอะ เท่าล่ะ
ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ
โหยผมโดนด้วนมา3 เกมติดแล้วพี่บอย
<laughs> พี่มาแล้วสี่คนแล้วสี่คนแล้ว
เฮียเข้าแต่วงเนี่ยแหละตายอย่างเดียวเลย
อ้อมอ้อมเข้าวงตายไม่พักโดนดัก
ล บไปร้อยนึงได้สัตว์
ซ้ายซ้าย
โอ้โห ต้องบ้านนี้ว่าก๊อตก๊อตอะ
มีคนยิง airdrop ขวามือ
เฮ้ยบ้านนี้มีบ้านนี้มี
บ้านไหนมีบ้านสามมีเหรอ
บ้านสามมีเหรอ
มาสามมาสาม
เอาขวาไปเลยพี่ชาย
เออมุดลงถนนเลยทั้งนั้น
พี่ก็ไปหาหญิงเขาเนาะพี่จ๊อบ
เออเขาอุตส่าห์ไปทำอะไร
คือนี่เขายิงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขามั่วๆมายิงยางสะบัดอย่างเงี้ย
ไป
เขาเล็งรอเราอยู่พี่สองตัวเลยผมจะยิง
โอ้ยเฮียลงก็ได้
โกดังขวาว่างโกดังขวาว่างมันขับรถออกไปโกดังเนี่ยไม่มีคน
โอ้รถดิฟจัด
อะไรพี่หวาดเสียวนิดหน่อย
มันไม่ขับรถออกไปโกดังเนี่ย
เอาไปรวมเหรอ
ใช่พี่มันขับออกไปข้างบนอะมั้งเหนือว่างเนี่ยเดี๋ยวผมดูข้างบนให้
เฮ้ย มันยิงมามันแปลว่ามีอีกตีนึงมีอีกตีนึงมาเส้นเรา
มันขับขึ้นไปแล้วนะไอ้บ้านนั้นอะ
เออบ้านนั้นไม่ได้เราเล่นแค่นี้แหละ เราได้โลกาวอ่ะก็ยังดี
โอ้มัวแต่มอง
แอบแป๊บแอบแป๊บ
แต่ได้แม็กดำว่ะ มีแม็กดีมาได้กับแม็กก้นอะเออ
น่ะรถอยู่ขวา
เนี่ย
รถขับใหญ่เลยรถขับใหญ่เลย
ไหนวะ
อยู่ใน
นี่ตรง mark ตรง mark หลังเนินหลังเนิน
เนี่ย
mark เขียว
ผลแล้วมันคว่ำเลยพี่เงียบไปแล้ว
เออเหมือนมันจอดคว่ำเลย เดินได้ปะวะ
อ๋อมันอ๋อมัน
ระวังโดนเขาสูงยิงแล้วกันพี่
ขับมานี่แล้วพี่
มันขับฉลาดมันรู้เรา
ขับมาหมู่บ้านรักเออ
ตอนสองตอนสอง
บนเขาปะทะกันบนเขาตีกันอยู่บนเขาตีกันอยู่
ไหน เห็นละ
ไม่โดนรับต่อนะ ไม่โดนดังรับ
โอ้มาแล้ว
เฮ้ย
มีใครมีไม้ดำกลสองอันไม่ได้หนุ่ม
เครียด
ครับเมียนเดียวครับ
มาเอาภู
มีคนเมียนเดียวครับ
ๆนะพี่บอย ได้กัน
สุนเขียวน้อยไปหน่อยวะ140เอง
เฮ้ยคุณเขียวก็สุดเดียวผมมีเยอะพี่ผมมี300พี่
ไปมาเลย
เขียวพี่มีเยอะเหรอพี่จ๊อบเห็นพี่ปลูกอยู่เนี่ยพี่ปลูกใช่ไหมที่บ้านอ่ะ
เออ 300 เออของดีอะเดี๋ยวปะสนใจปะ
โอ้โหเยิ้มเลยสัตว์ โอเคได้แค่นี้ เฮ้ยเฮียมันยังตีกันอยู่อีกเหรอวะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยแพ็กเกจ100ว่ะพี่จอพี่เป็นปะ
ใช่พี่บ้านเนี่ย ไม่เป็นอะมึงถามกูทำไมมึงอยู่ที่เดียวมึงอยู่ที่เดียวกันไหม
<laughs> อยู่เล่นอยู่กันอยู่รถที่ไอ้สัส คนคุ้นเคยไงคนคุ้นเคย
ใช่ก็ปกติอยู่ข้างกันไง
ไม่เกี่ยวพี่มีอะไรไปเรียกผมตลอดอะไอ้ปื้มอะไม่ว่าจะดาวไม่ว่าจะอะไรอะ
จ๊อบทำโมหน่อยพี่ จ๊อบ
อย่าเอ๋ย
<laughs>
อย่าเอ๋ยอย่าเอ๋ย
เพราะพี่คือคนที่ผมจะพึ่งพาพี่ได้ไงพี่ชาย พี่คนบุคคลในตำนานเลยนะหน่วย support ที่ดีที่สุดของโฟร์ฮอตเป็นอีสปอร์ตหน่วย support
จับจับเจ
แต่
เจม
จะติดหญิงไง
จับจับเจเจมแจนโหเกือบจะเป็นสี่
ติดหญิงฟอร์มไม่ค่อยดี
แล้ว
เกือบจะเป็นสี่จอแล้ว จับจับไปก่อนนะดิ
ก็ไปดิพี่ก็ติดหญิงไง
<laughs>
บอกว่าเรื่องหญิงอีกแล้วเหลือเชื่อ
<laughs>
ดีครับ
โถคุณจ๊อบเรื่องนี้ผมเชียร์
ครับพี่ คนดีครับ
คนดีอะไรอ่ะ
ไม่เอาโอเอซิสนะไอ้เหี้ย
ขับรถจากอีกจังหวัดหนึ่งไปรับเขาอีก5จังหวัดอะนะ
ห้าอะไรเงี้ยเกินไปเกินไปนะเกินไป
อันดับตรงหนึ่งอันดับตรงหนึ่งพี่ชอบสนใจว่าพี่ชาย พี่ชายสนใจอันดับป่ะพี่ชาย
โห
ไม่มีคนขับเหินลงมาแล้วเห็นไหมน่ะบนเขาอ่ะ 50 งัวเออมันแว้นมอเตอร์ไซค์ลงมาแล้ว
สนใจอันดับเหรอ
เอาหลบหลังเดินไปแล้ว
อยากได้เหรออันดับไม่น่ามีเกาะ3 หมวก3
มันยืนอยู่
เฮ้ยมันโผล่มามองโผล่มามอง
ไอ้
เจ้าผมเอาได้เหรอพี่
โผล่ มองอะไร
มองอะไร จอพี่ต้องเชื่อมั่นในตัวผมพี่ร้องให้ผมผมจะไปเอาอันดับ
บ้านมาร์คสามนี้ล็อกไงบ้านมาร์คสามก็มีเฮ้ย
เออบ้านโกดังมีนะแน่นๆเลยนะระวังนะปื้ม
ใช่เหรอพี่เชื่อผมเลย
เออ เอ้ยมันจะขับออก
คนนั่งซีกับคนยิงของผมเลยครับ
ข่วยเข่าบักไอ้เหี้ยไอ้จ๊อบเข่าบัก
ให้ปื้มอยู่ ปื้มเร็วยิงกดอยู่
แล้วผมสโมกอยู่
ทั้งหมดเลยแกะเอ้ยหลังมา
ไปหลังมาหลังมา
ปื้มขับทางนี้เลยปื้ม
อ๋อ
ปื้ม
แม่แสบบอกเลย
ปื้มขับอะไรมึงครับปื้มปื้มขับอะไรนี้ปื้มขับอะไรนี้
หัวเม็ดเดียวคือล่วง ล่วง เก่งอยู่ไม่พูดอะไรเลยเก่งอยู่
เก่งเก่ง เก่ง
รออะไรอะพี่
ปื้มไปยิงปื้มไปยิงให้อยู่เจ็บเข้าบ้านไปแล้ว
เฮ้ยมีรถขับมารถขับมาจะเข้าบ้านไอ้เชี่ย มันจอดหลุมนี้พี่จอดมันจอดหลุมนี้สี่ตัวพี่ชาย
เออบอกแล้วก็บอกไปแล้ว
เออผมรอดอยู่
เชี่ยบนเขาแม่งยิงว่ะ
น่ารอดกลับไปได้โดยสวัสดิภาพ
บนเขาวิ่งลงบนเขาวิ่งลง
ทำไมยิงเขา
จ๊อบ35วิ่งยิงฟรีจ๊อบ ตัวนั้นหนึ่ง
ไม่ได้ตัวบ้าง
35 35อยู่หลังหิน
Holy shit
หินไหนวะ หินนี่เหรอวะ
น่ามีที่ซ่อมยางรถนะไว้เกมเนี่ยผมบอกให้
หินมาร์ค4ตัวหนึ่งนะจ๊อบ
ได้ครับพี่
ไอ้ภูเงียบจังวะไปหาทำที่ไหนวะนะ
งานทำ
อะไรพี่
<laughs>
เฮ้ยมีรถเข้ามา มีรถเข้ามา
เอาแล้วมันผ่าน
ได้ยินละ มันผ่าน
ไม่กล้าอย่างว่าเราหลอกคนดูที่เนี่ย
ไปโดน หลังเราเคลียร์แล้วปะ
เคลียร์แล้วเคลียร์
ใช่พี่เลย
เดี๋ยวพี่พิงเอาหลุม mark หนึ่งให้ เชี่ยบนเขามันยังล็อกอยู่เลยว่ะไอสัตว์เขาเป็นเหี้ยอะไรวะ
เขาโกรธพี่เปล่า สวยดิ
จ๊อบโคพี่แป๊บนึงดิ
ใช่พี่
ไอ้มันบวกกันหรอคุณภูมันสเปรย์รถมันชนมันเหมือนมีรถจะเข้าไปชนคุณบ่
ขึ้นบนน่ะดิ เหมือนเข้าบ้านบนไปแล้วไอ้
ไปหลัง
เยอะเลยนะพี่บอยเห็นนั่งรถมากันเพียบ
เหี้ย ใช่มาร์คสองโคตรเยอะ
ต้องถอยละต้องถอยละต้องถอยละ mark สองซัดกันอยู่
ทั้งสองก็มีเหรอคุณภู
ใช่ขึ้นไปเต็มเลย
ใช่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 ข้างบน
เยอะอะไรด้วย
mark สี่ก็มีตีหนึ่ง
ขอตะคิวด้วยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยคอมไอเป็ดแม่งร้องกูนึกว่าดาเซียทุกทีเลยเหี้ย
โดนกดไหนเบิ่ม
เออกูกลับแล้วกูเอาไม่ได้ มันไม่กดกูแล้วได้คิวแล้วเนี่ย ไปก่อน ถ้ากดกูได้แค่นิดเดียวก็ยังจะกดเนาะคนเราเนาะ หาทำจริงเนาะ หาทำจริงๆธรรมะธรรมโมก็ไม่ทำกัน
ไอ้ภูข้างบนมองมาไม่แน่ใจมอง mark สองหรือมองโกดังเรา เหมือนแบบ
มาร์คสองมันมีไหมพี่
เหมือนจะทำอ่ะอ๋อนั่นแปลว่ามอง mark สอง
ใช่มาร์คสองมันมี
เชื่อ 38คนเลยเหรอ
มันขับรถเข้าไป สี่ตัว
ที่มันขอขับลงพี่
ตอนไหนพี่จ๊อบ
เขาไอ้ข้างบนเนี่ยเขาเนี่ยขับลงมาแล้วแล้วก็บะอ้าวไปไหนแล้ววะเอ้ยมันจอดตรงหินเลย
ต้องไง
ตรงแถวนี้ แถวมาร์คสามพี่
โอเค
กดยางมาได้ไหมพี่จ๊อบเห็นละ
มันเป็นรถแล้วก็บะสีฟ้าไอ้เหลืองๆอะพี่
2 เม็ดแล้วตอนนั้นอะ
มองไม่เห็นวะ
2เม็ดแล้วยังจะกล้าวัดเฮ้ย
ต้นไม้บังวะ
ใครสโมกเต็มเลยว่าตรงมาร์คสามอะ
ใช่ไงก็ไอตัวรถนั่นแหละ
ตัวมันนะพี่
ใช่ใช่ลงมาสามมั้ง
สามตัวตรงนั้นเลยนะ
อุ้ยแม่งบวกกันพังเลยว่ะไอ้เหี้ยบวกกันพังเลย
จ๊อบระวังเนินขึ้นมายิงนะระวังด้วย
ได้ฟาร์ม damage เม็ดหนึ่งเว้ย
หลังเปิดป่ะไหนปื้มไม่เปิดใช่ป่ะ
ไม่เปิดใครเลยพี่โมผมเซฟ
โอเคโอเค
ไปน็อกบนเขาน็อก
สวย
ไปทำให้
เห็นแล้วใช่ปะ
ผู้ไข่แม่งยิงแจบอะกูจะได้คิวอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ทีหลังงี้ พี่ยิงเลยดีกว่า
ไม่เป็นไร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  ขำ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 
ผมพยายามจะยิงแล้วเมื่อกี้
ที่เข้าใจ
พี่หยุดซ้ำเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
เออ
ได้คิวสุดท้ายก็ได้คิววะ
จะกรีด
โมโหว่ะมันทำมันพี่มีน้ำโหไว้ตัวข้างหน้าน่ะ
ไอ้ตรงสโมกมันทำอะไรอยู่วะไอ้ทางนี้มานะเว้ย ตอนยิงได้มั้งสองมันต้องออกหนุ่มๆ
ดูอยู่
มันออกมันไม่เห็นออกเลย
ไม่
มันไม่เห็นต้องออกเลย
มันบวกกันเมื่อกี้แต่มันก็ต้องออกแล้วคุณหมายถึงวงหน้า
วงหน้าเราก็ต้องออกเหมือนกันไอ้เหี้ยกูดูทรงละ
เฮ้ยเรามีรถ
เออเหมือน จะไปทีมไหนอะ
เราจะโดน นี่เราจะโดนกดอย่างนี้เลยกูบอกเลยสัตว์
เฮ้ยมันน็อกเปล่าวะคุณ เฮ้ยตรงผมเล่นได้เซฟเลยพี่บอย
โอเค
หัวแตกหัวแตก
ได้หัวกับมันได้หัวกับมัน
หัวแตกมันเหรอพี่ เฮ้ยบัว
มันดิ
ตรงไหนภูที่ยิงแรก
สังกะสีใกล้เลยพี่เนี่ย
ตรงรั้วสังกะสีเลยพี่
สังกะสีใกล้เลย
ปื้มไหนบอกตรงนั้นเล่นได้ไม่เริ่มเงินหมดแล้วไหมนะ
อะไรผมไปวัดกับมัน
อ๋อ
เล่นได้แต่เสียเปรียบไอ้มาร์คสองเลยมันวิ่งมากดเราฟรีนะวงหน้า
น็อกน็อกน็อก
ต้องออกพร้อมมันอ่ะสวยพี่
สังกะสีใกล้น็อก
โดมหาทำให้
พี่เสียสละให้ปะ
น็อกตรงนี้เลยภูไอ้
หินผมสามลูก
เคลียร์หลุม
ปื้มน็อกตรง mark สี่
เออผมหาทำให้
โกดังก็มีคนใช่ป่าวะหมู
มี
ไม่กดดัง
แต่ว่ามีน้อยกูฆ่าไปหนึ่งอ่ะกูฆ่าไปหนึ่งโกดังอ่ะ
ไม่ กดดังไม่น่ามันน่าจะไปมาสามแล้วพี่
มันชุบมันกำลังชุบอยู่
เหี้ยจะตายไอ้เหี้ยชุดพางอ่ะ
มันกำลังชุบอยู่
ไอ้ชุดพางขับเที่ยวไอ้สัส
เข้าบ้านไปแล้วสองตัวปื้มมันเข้าบ้านไปแล้วสองตัว
ปื้ม พี่ทำให้ปื้มอ่ะ
ถอยแล้วพี่
ไอ้เฮียนี่กดโอ้รถกดไม่พักเลยเฮ้ยไป
ปื้มตรงไหนเล่นได้นะมาข้างหน่อย
เล่นไม่ได้เหรอพี่ตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยววงแล้วพี่ชาย
โอเคไปแปดแล้วนะ
มันมีหลุมแถวนี้เล่นได้ไหมเหรอเนี่ยแถวเนี่ย
มาร์คโกดังไหมโกดังอ่ะเหลือน้อยเว้ยผมฆ่าโกดังไปตัวหนึ่งอ่ะ
เนินนี้เล่นได้ใช่เหรอ
ขับชนแม่งเลยเปะล่าไอ้เหี้ย
เล่นได้โกดังก็โกดังมีน้อยพี่
จั่วหลังด้านหลังแม่งเลย
เออ
ไอ้ปื้มให้ไปรับเปล่าปื้ม
จบโกดังก่อนรับพี่รับผมคนหนึ่งก็ดี
เดี๋ยวพี่รับเองเดี๋ยวพี่รับเอง
ไอ้รถคันนี้ใช้ได้ปะน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ยาง
ไอ้ยางแตก
แต่
แตกยางนึง
พี่
แล้วแต่ไปยังแตกคันหนึ่ง
นายภูต้องรับแล้วว่าภูคนเดียวอะ
เดี๋ยวผมไปรับเพื่อนไปทางนั้นอ่ะ
จ๊อบดูขวาไว้จ๊อบ
อะไรนะพี่
ดูขวาไว้ว่ามันขึ้นมายิงเราป่ะนะ
มันมีน่าจะมีแค่ตัวเดียวไว้โกดังผมฆ่าไปหนึ่งก่อนขับมอเตอร์ไซค์มาเข้าสองตัว
โอเคเอานะเอาทิมเลยนะ
เอาเลยพี่
ไป
เช็คห้องน้ำด้วยไอ้จ๊อบ
ผมมองให้อยู่ห้องน้ำไม่น่ามีพี่
ได้
ไม่เอาหัวโผล่เดียว
โกดังมีนะ
มีตัวเดียวอยู่ผมดิไม่ตัวเดียวก็สองอ่ะเพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์สามอ่ะ ผมฆ่าไปหนึ่งคนหลังโกดังอ่ะชิวๆเลย
เข้าดังก่อนจ๊อบ กดดังใกล้เคลียร์
แฟดเข้าไปยัดร่องหน่อยได้ป่าวะ
เค แฟดได้กูแฟดได้ แม่เขี่ยแล้วอ่ะ
ไม่มี
ก็มีอยู่บนนี้ห้องน้ำในห้องน้ำมาสามนี้
คีน
ไอ้ห่ายิงฟรีเลยข้างบนอ่ะวิ่งกันเต็มเลยบนอ่ะข้างบน
บนไหนบนไหน
บนข้างบนข้างบนพี่ AW มาร์คเหลืองผม
โอเค
เฮ้ยมันตายห่างหมดแล้วเปล่าวะพี่เหมือนตายห่างหมดแล้วเลย
ไอ้เข่านี้มันตายหมดยังวะจ๊อบ
เข้าไหนพี่เข้า
เฮ้ยจะออกไปไหนคุณภู
mark ที่ mark ไหน mark สี่ยังพี่
mark สี่ mark สี่
ยังพี่ยังแค่ขับอยู่พี่
โอเค
โอ้แตกแตก
วิ่ง โอ้ยเจ็บมากไรสัตว์ ตายปะวะ ตายแน่เลยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวข้างหน้ากูมีตี้หนึ่งว่ะ
โอ้โห
มันจอดตรงนี้นะ mark สามอะ
ไอ้เฮียลัตตี้สี่ตรงนี้ไปไหนวะ mark สามเหรอ
ไอ้ที่ mark สามคือที่บ้านพี่ mark สี่ก็คือไออยู่หินหลังหินข้างๆรถ
เออมันเข้าบ้านแล้วพี่
อ๋อ
คุณภู
ระเบิดอะพี่
mark
ระวังเนินนี้นะเว้ยมีเยอะเลยมั้งหนึ่งอ่ะ
ตีบ้านคือสี่ตัวถูกปะ
มีตี้หนึ่งอ่ะ
ใช่ครับพี่
โอเค
นั่นหนึ่งมีหนึ่งเต้เลยเหรอ
ใช่
mark สามด้วยอ่ะ mark สี่
ในบ้านก็เพียบเลย
เฮ้ยมันมีคนโดดอยู่แถวนี้ด้วยว่ะ mark สาม
อ๋อ
หมู่บ้านเนี่ยเพียบเลยพี่ชาย
มาโดนไฟเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
จะดันคุณแล้วคุณภู วิ่งกลับก่อน
<laughs> เฮ้ยต้องแฟดเอาด้วยสัตว์กูเห็นมันละ
ไปอยู่ตรงหนึ่งเหรอ
สมองทีพี่ชาย
เกือบน็อกเกือบน็อก
โอ้เอาไม่ได้เอาให้ไม่ได้เหรอบ้านยิงพี่ขึ้นไปเอาไม่ได้
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไม่ต้องทำอะไรเว้ยไม่ต้องทำอะไรเว้ย
เชี่ยกูติดมึง
โอเคแล้วตอนเนี้ย
ภูมันจะระเบิดใส่มึงภูมันจะระเบิดใส่มึง
รอก่อนพี่ ฮะจริงปะเนี่ย
เออเมื่อกี้มันระเบิดติดไง
ปื้มเดี๋ยวพี่ดูซ้ายให้
เฮ้ยระวังแถบมาร์คสี่มาด้วยนะ
มันดันแล้วพี่จ๊อบเหมือนมันดันมาหน้าผมแล้วพี่
เอารับก่อนเนี่ย
ใช่
โอ้ยน้ำมันเราอยู่ร่องนี้ไอ้
ล็อกแล้ว
ปื้มขวาปื้ม
สัตว์
ไปดูแล้วผมอยู่ในสมองผมปั๊มยา
ได้ปั๊มได้ แหมมันออกฝั่งซ้าย
เกิดอะไรขึ้นหมูตรงไหน
ข้างบนข้างบนมันจะระเบิดมันเน็ตมา
โอ้หน้าผมตัวหนึ่ง สวยหมดแล้ว
ตาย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 
ไอ้ซื้อแม่เอ้ยแม่งยังเกิดหมดเลือดกูไม่พอ
นี่บอลแจมได้นะเว้ย
มันโผล่สโมกมาปื้มสอรี่วะ
เออไม่แล้วนะเขายิงเข้ามาสมองผมได้ไงพี่จ๊อบยิงเข้าสมองผมโดน2 เม็ดไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ไอ้ตรงนี้ยังไม่เห็นนะว่าไปไหนมาร์คสี่อะ
โอเคโอเค
มันอยู่ในบ้านเนี่ยพี่บอยล่าสุด2 ตัวผมเห็น
แปลว่ามันมีน้อยดิ
ไม่น้อยนะพี่2-3 ตัวเลยนะ พี่น่าจะวนกดได้หมดเลยมุมพี่บอยไฮกราวนะเว้ยขึ้นมาได้ ศพก็มีเกียวซ่าต้องสโมกเก็บไอ้ไม่ต้องสโมกขึ้นไปเก็บได้
สองตัว น็อกหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย ตอนยิงเพื่อนอยู่พี่จ๊อบ
ขวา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 
อยู่หินพี่บอยอยู่หิน
หินอะไรวะ
เนี่ยมาร์ค
หินข้าง
หินนั้น
สี่อะ
ไอหินนั้นมันมีน็อกอยู่ด้วยตัวหนึ่ง
ไอ้ชิดพี่บอยบนหัวบนหัว
เฮ้ยมีคนอยู่บนหัว
หัวแตกแล้วนะพี่บอยอ่ะ
ดูขวาได้พี่
เจ็บเฉียบตุ่ม น่าจะเลยนิดหนึ่ง ช่วยพี่บอยหน่อยก็ดีนะคุณ
ต้องให้ผูด้วยไม่งั้นขวามาเดี๋ยวดูขวาให้
เปิดละ
เออพี่ต้องดูขวาไว้อะแต่มันกดเพื่อนเราได้ระวังขวายิงภูจากฝั่งนู้นอะ
มีใกล้นะภูระวัง
ครับ มาจากซ้ายมาเนี่ยมาจากซ้าย
ถอยนะพี่ถอยพี่ถอยพี่ถอย
เปิดได้เปิด
ถอยภู
ดาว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 
ได้พี่บอย อันนี้คือตัวที่พี่บอยยิงผมไป
ขวาขวากดขวากดขวากดกู
โอเคโอเค โอเคพี่เราสบายดีกันหมดเราสบายดีกันหมด
ทำดีทำดีมากหนุ่มๆ
ตัวใกล้ตายแล้วใช่ไหมภู
ได้แล้วครับโอเค
ฝั่งนู้นไม่มีหมวกตัวหนึ่งไอ้จ๊อบ
ได้พี่
มี3ตัวฝั่งนู้นอะ
เริ่มสมองแล้ว
หลังคา
ฝั่งโน้นน็อกตัวหนึ่ง ไอตัวไม่มีหมวกอะน็อก
หลังคาบ้านยาวฝั่งนู้นภูมาร์ค4 ตัวหนึ่ง
ครับพี่
SLR
มันข้ามมันเล่นไม่ได้แล้วนะเว้ยฝั่งนั้นอะ เราปิดฝั่งตรงข้ามก่อน
โอเค
ได้เหลือแต่บ้าน
เดี๋ยวพี่ดูใกล้ให้ภู
ครับพี่
มีออกขวามาตัวหนึ่ง ตีนี้2ขั้นต่ำ
สมองจะข้ามแล้ว
เออรอคอแม่งเลยจาน
เออไม่ข้ามแล้ววะ
ออกขวาสองตัวขวาสองตัว
วิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งขวาสองตัวสองตัวเห็นละ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตัวไม่มีหมวกน็อกก็พี่
ลูก ตัวแรกน้องพี่สามตัวไม่ถามตัว เหมือนจะมาชิดว่ะ กำแพงนะอยู่กำแพง ตัวจอมเอาอีกเอาอีกฝั่งนี้ตัวหนึ่ง
จะชิดชิด
หัวไปหัวไปหัวไป
ชิด
ชิดแล้วจะชิดพี่
พี่โดนชิด
เล่นไปภูเล่นไปเดี๋ยวพี่
บอยแล้ว ขวา
ซ้ายออกซ้ายตัวหนึ่งออกซ้ายตัวหนึ่ง
ขวา
หน้าพี่เลยตัวหนึ่ง
อ่ะ
โอ้ยเฮียสวยสวย
ซ้ายมา
สองตัวสองตัวสองตัว
เยอะจัด
นี่เว้ยฝั่งละ
ท้าย
เยอะจัด
สาม มันน็อกอยู่หนึ่งจ็อบอีกตัวหนึ่งเจ็บ
สองตัวสุดท้ายเออสองตัวสุดท้าย มันชุบเพื่อนอยู่ในสโมกอ่ะพี่จ๊อบ มีเน็ตเปล่า
ไม่มีอ่ะ
โอ้ยเชื่อ ได้
กูเอาตีที่เข้าเหมือนแก๊งเก็บแรงไอ้สัส
ถ้างั้นพี่กลับเข้าไปในโกดังปะล่ะ
เออได้อยู่
เออกลับไปโกดังก็ได้โอ้ถ้ามีเน็ตนะได้เรื่องเลยครับ
ที่สองก็ยังดี
ที่สองก็ยังดีใช่
3-3-1จ็อบ ขวาสามซ้ายสามเล่นเลย
ที่หนึ่งได้พี่จอบพี่
ไม่มีแฟลชแล้วไงถ้ามี
พี่
คิดหรอ
ก็หมดแล้วเมื่อกี้เหลือระเบิดลูกเดียว
คิดแล้ววะ
แถวรั้วมั้งพี่จ๊อบ โอ้ดิชิตเรียบร้อย
ไม่มาชิดหมดแล้ว
ไม่ไหวว่ะไอ้ภู
ยากละ เออยากเลย